นี่เราอยู่กันที่ทะเลแหวกนะครับทุกคน เป็นทะเลแบบทะเลตรงกลาง ด้านขวาจะเป็นน้ำลึก ด้านซ้ายเป็นน้ำตื้น เป็นแล้วผมก็เล่นน้ำซ้ายที่ข้างซ้าย ด้านขวาเรือจะจอดเล่นไม่ได้ต้องเล่นข้างซ้าย ข้างขวาแบบก้าวลงไปก้าวเดียว จุ่มลงไปทั้งตัวเลยครับทุกคน ครึ่งตัวเกินครึ่งอ่ะน้ำลึกมากครับ คนว่ายน้ำไม่เป็นไม่แนะนำนะครับ ต้องมีคนอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่แนะนำให้ขึ้นเองครับไม่ไหว
ก็เป็นที่สองที่กระบี่นะครับ
เยอะมาก
อยู่กันที่หาดไร่เลนะครับไปฟังผมพากย์สดได้เลยครับทุก
ใหญ่ เอาง่ายๆคือประเทศแล้วกันครับ แต่เราไม่สามารถเข้ามาได้ครับถ้าเรานั่งเรือหางยาวเข้ามาครับ ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีอะครับถึงจะถึงแต่วิวสวยมากนะครับมีฝนตกตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับเมื่อกี้หนักเลย ตอนนั่งเรือก็แบบมีน้ำหยดๆเข้ามาทรายนี่นุ่มมาก
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและหยาบทำให้
เราเอาไว้เจอกันเกาะต่อไปครับ
คลิปหน้าพบความหมายของทะเลแหวกกันนะทุกคน